นิทาน อี คิว เรื่อง นกกระจอกรวมใจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกกระจอกอยู่ฝูงหนึ่ง เป็นนกกระจอกที่ขยันขันแข็งในการทำงานและรักกันมาก ทุกตัวเป็นเพื่อนกันจึงช่วยกันทำมาหากิน ในตอนเช้าทุกตัวก็จะตื่นแต่เช้า แต่นกกระจอกทุกตัวไม่ภาคภูมิใจในตนเอง เพราะโดนมนุษย์ชอบว่าว่าเป็นนกกระจอกที่ไม่มีสีสวยงาม ตัวเล็กและเสียงดัง นกกระจอกจึงเชื่อว่าตนเองไม่มีอะไรดี มีเพียงจ้อย นกกระจอกน้อยตัวหนึ่ง เชื่อตามที่มนุษย์บอก เพราะเห็นว่าถึงแม้จะเป็นนกกระจอกที่ตัวเล็ก สีไม่สวย แต่ก็ยังมีความสามารถในการบินได้เหมือนกับนกทั่วไป และยังมีความขยันมากอีกด้วย จ้อยจึงภาคภูมิใจในตนเอง วันหนึ่ง ฝูงนกกระจอกออกไปหากินที่นาของชาวนาคนหนึ่ง ในขณะที่นกกระจอกทั้งฝูงกำลังเตรียมตัวจะบินลงไปที่นาของชาวนาเพื่อหาอาหาร ทันใดนั้นเอง ฝูงนกกระจอกก็รู้ว่า ตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย เพราะเข้าไปอยู่ในตาข่ายที่ชาวนาทำเป็นกับดัก ดักนกเอาไว้ นกกระจอกทั้งหมดตกอยู่ในตาข่ายของชาวนาใจร้าย ทั้งหมดพยายามหาทางออกด้วยการบินวนไปมารอบๆ แต่ยิ่งบินตาข่ายก็ยิ่งพันกัน ทำให้ฝูงนกกระจอกยิ่งอยู่ในอันตราย นกกระจอกทุกตัวพยายามหาทางออกด้วยวิธีการต่างๆนานา แต่ก็ไม่ได้ผล ในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไป นกทุกตัวหมดแรงจึงยอมแพ้ มีแต่เพียงจ้อยตัวเดียวเท่านั้นที่ยังไม่ยอมแพ้ พยายามหาทางต่อไป จ้อยพยายามบอกเพื่อนๆว่าให้ช่วยกันหาทางต่อไป แต่ไม่มีนกกระจอกตัวใดเชื่อเลย ต่างพูดกันว่า เรามันก็ไอ้นกกระจอกตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ จะไปแก้ตาข่ายอันใหญ่อย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ แต่จ้อยเชื่อว่า พวกเราทุกคนทำได้ ถ้าเราทุกคนช่วยเหลือกัน ขอให้พยายามอีกครั้ง เป็นครั้งสุดท้าย ในที่สุด นกทุกตัวจึงหันมาใช้ปากจิกตาข่าย ทีละน้อย พร้อมๆกัน เวลาผ่านไปนานทีเดียว กว่าที่ตาข่ายแต่ละเส้นจะขาด แต่ในที่สุด ฝูงนกกระจอกก็ทำสำเร็จ ทุกตัวช่วยกันจิกตาข่ายจนขาดพร้อมกัน แล้วนกกระจอกทั้งหมดก็สามารถบินออกมาจากตาข่ายของชาวนาได้ แล้วบินกลับไปที่รังของตัวเองได้ดังเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนทุกคนมีความสามารถ เมื่อเจอสิ่งที่ยากหรือเจอปัญหา จงอย่าท้อแท้ แต่จงรู้จักให้กำลังใจตนเอง และมีความมุ่งมั่นพยายาม